สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์พงศ์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้านี่ครับ เจ้าเอเวอเรสต์สีแดงแรงฤทธิ์ผู้พิชิตคือสีแดง และคันนี้ครับเป็นสีแดงหลังคาดำครับผม คันนี้นะครับเป็น Everest Titanium Plus นะครับสี่คูณสอง ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท วันนี้ครับผมจะพามาดูว่ารถคันนี้เนี่ยเขาแต่งอะไรลงไปบนตัวรถบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมนะครับ ความหล่อของเจ้ารถคันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับอ่าถ้างั้นเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ เจ้า Everest Titanium คันนี้นะครับขุมกำลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับแบบ สองจุดศูนย์ นะครับหรือว่าเป็นเครื่อง สองพัน นั่นเองนะครับ มาพร้อมเทอร์โบคู่นะครับ ไบเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของพัดลมนะครับ ซึ่งตัวพัดลมของ Everest คันนี้เนี่ยเป็นพัดลมแบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีการควบคุมโดยรีเลย์นะครับ แล้วก็ไม่มีสายพานเนี่ยไปวิ่งที่หน้าเครื่องนะครับทำให้ไม่กินกำลังของเครื่องยนต์อีกต่อไปนะครับ ถัดมาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่เรียกได้ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพดีที่สุดเลยนะครับ ให้กำลังไฟฟ้ามาที่ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับกำลังไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาเพียงพอกับการทำงานของเจ้า Everest คันนี้เลยทีเดียวนะครับ และกำลังไฟฟ้าของเขาเนี่ยที่ให้มาเป็น แปดร้อย ซี ซี เอ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องโดยที่เครื่องยนต์เนี่ยมันเย็นจัดได้ด้วยนะครับ เพราะกำลังไฟฟ้าของเขาเนี่ยเพียงพอมากๆเลย ถัดมาครับในส่วนของเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกแบบไฟฟ้านะครับ หรือที่เรียกว่า Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเบรกไฟฟ้าเนี่ยข้อดีของมันก็คือนะครับ มันจะทำงานร่วมกับระบบการขับขี่นะครับ หรือว่าโหมดการขับขี่ของเจ้า Everest คันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมีด้วยกันถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เขาก็ยังแบ่งเป็นโซนร้อนแล้วก็โซนเย็นนะครับ โซนร้อนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของพวก น้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ น้ำที่ฉีดกระจกนะครับ ที่เขาเอามาไว้ฝั่งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทำให้มันมีการอุ่นในส่วนของน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันมีความอุ่นพอฉีดเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้การชะล้างของสิ่งสกปรกเนี่ยชะล้างได้ดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือในส่วนโซนเย็นเนี่ยก็จะมีในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยทำความเย็นได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยเปิดแอร์ปุ๊บแป๊บเดียวเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าข้างด้านในเนี่ยมันเป็นสีขาวอยู่เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีการ wrap นะครับสีนะครับ เป็นสี Cherry Red Metallic นะครับ ก็เรียกได้ว่าสีแดงแรงฤทธิ์มากๆเลย แล้วก็ทำในส่วนของโซนหลังคานะครับ เป็นหลังคาดำด้วยนะครับทำให้มันมีการตัดสีกันนะครับดำแดงสวยงามมากๆเลย ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของ แอล อี ดี ที่เป็น C-Cam Style นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบอเมริกันนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นกระจังของรถตัวสปอร์ตมาใส่นะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบสไตล์อเมริกันแบบดุดันนะครับ แบบมาตรฐานของแท้นะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกให้มาเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงกันแคร้งเนี่ยก็ wrap เป็นสีดำมาด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีด้วยกัน สี่ จุดนะครับ ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีระบบ เตือนกันชนนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ให้ความปลอดภัยที่ ดีเยี่ยมมากๆเลย ในส่วนของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้เนี่ยก็ยังมีถุงลมนิรภัยนะครับ ให้มาถึง เจ็ด จุดด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถบ้างดีกว่า มาถึงในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับ ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กของเวกนะครับ ลายก้านแบบนี้เลย เป็นสีดำด้านนะครับ ก็ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ แล้วก็รัดมาด้วยยางนะครับ Michelin Primacy เอส ยู วี Plus นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้าต้องการนะครับ ยางที่เป็นมิชลินไม่ใช่ยางแบบสปอร์ตนะครับ เพื่อที่ว่าในการรีดน้ำของเจ้ายางตัวนี้เขารีดน้ำได้ดีมาก แล้วก็นุ่มเงียบนะครับ แล้วก็เกาะถนนได้ดีมากๆด้วย เรียกได้ว่าทำความเร็วได้ดีมากๆเลยนะครับ ยางตัวนี้นะครับ ซึ่งการันตีโดยมิชลินอยู่แล้วนะครับ ซีรีส์ยางของเขานะครับ เป็นซีรีส์ สองหกห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีการโหลดลงมานะครับ สอง นิ้วด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าจัดทรงแบบสุลต่านนะครับ ด้านในก็จะใช้ชุดโหลดของ Profender นะครับ เป็นโช้คแบบ strut ปรับเกลียวนะครับ เป็น โอ อี เอ็ม แบบ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็มี sub tank นะครับ ซึ่งสามารถปรับความนุ่มหนึบได้ถึง แปด ระดับด้วยกัน ก็คือเรียกได้ว่าบางวันที่ลูกค้าเนี่ยมีการทุกหนัก หรือบางวันอยากได้feeling แบบสปอร์ตก็สามารถปรับได้ถึง แปด ระดับด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ลูกค้าก็ wrap มาเป็นสีดำเงาด้วยนะครับ ด้านข้างตัวรถตรงนี้ในส่วนของคำว่า Bi-Turbo เนี่ยหายไปแล้วนะครับ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นในส่วนของรถรุ่นใหม่ที่เป็น Euro Five นั่นเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็ wrap เป็นสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ มีกล้องนะครับ มีไฟที่เรียกว่าไฟส่องพื้นนะครับ ให้มาด้วยนะครับ มีโหมดเตือนรถด้านข้างนะครับ หรือที่เรียกว่าโหมด Blind Spot นะครับ มือจับ rack หลังคาก็ wrap มานะครับ เป็นสีดำเพื่อคุมโทนนะครับ เป็นแบบดำแดงนั่นเองนะครับ ในส่วนของบันไดข้างก็เป็นบันไดแบบมาตรฐานมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยก้าวขึ้นรถได้อย่างมั่นใจเลยเนาะด้านหลังก็เป็นล้อแม็กเวกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีชุดโหลดสตับปรับเกลียวของทาง Profender ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยเนี่ยนะครับ คาดเอวด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นคาดเอวแบบมีไฟนะครับ วิ่งเป็นเลเซอร์จากซ้ายไปขวายาวๆแบบนี้เลย แล้วก็มีในส่วนของไฟที่เป็นตัวอักษร Everest แบบนี้ด้วยนะ คาดเอวเนี่ยทำเป็นสีแบบดำเงานะครับ เว้นช่องโลโก้มาไว้ให้ด้วยนะครับ มีกล้องหลังนะครับ ซึ่งทำงานร่วมกันรอบคันเลย เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีมุมมองแบบ Bird Eye View เข้าไปที่จอให้ด้วยนะครับ ระบบการเปิดปิดฝาท้ายนะครับ เป็นระบบแบบเปิดแบบอัตโนมัตินะครับ นี่ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเจ้า Everest รุ่นนี้เนี่ยระบบ Kick Sensor ของเขาหายไปแล้วนะครับอ่าเพราะว่ามีการนำต้นทุนตรงนี้นะครับ มาทำในส่วนของ Euro Five นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้คุมราคาของเจ้ารถคันนี้เนี่ยให้อยู่ในราคาเดิมได้นะครับ ไม่งั้นราคาต้องปรับขึ้นไปนะ ในการปิดฝาท้ายก็ปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็ยังมีการตกแต่งมาด้วยนะครับ ท่อ เจ ที ซี Titanium นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นท่อแบบท่อสูตรนะครับ ซึ่งให้แรงม้าเพิ่มขึ้นถึง สอง แรงม้าด้วยกัน แล้วก็ยังให้เสียงที่สปอร์ตนะครับ แล้วก็นุ่มแบบทุ้มๆอยู่ในใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไฟท้ายของเจ้าไทเทเนียมคันนี้เนี่ยก็ยังให้มาเป็นไฟท้ายแบบ Signature แอล อี ดี นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟเบรก แล้วก็ไฟถอยนะครับ ก็จะให้มาเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย เพื่อประหยัดไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ความสว่างที่ เรียกได้ว่ามากกว่าหลอดที่เป็นหลอดแบบธรรมดาด้วยนะครับ ด้านข้างตรงถังน้ำมันนี่ครับอ่าก็จะเป็นการเติมสาร AdBlue นะครับ เป็นช่องเติมสาร AdBlue นะครับ ซึ่ง ช่องช่องสองช่องนี้มันก็จะยีความใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะทำให้ที่คนจะคิดว่า เอ้ย แล้วเราจะเติมน้ำมันผิดช่องหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าในส่วนของขนาดมันต่างกันมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ในส่วนของน้ำมันก็เติมเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ย ผมก็จะพูดทุกคลิปนะครับ เผื่อคนที่เพิ่งเคยมาดูเป็นคลิปแรกก็จะได้เห็นนะครับ ก็ในส่วนของภายในเนี่ยพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่ง ก็จะมีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆขับก็สามารถมาขับได้เลยนะครับ กับรถคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการควบคุมนะครับ ตัวด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมนะครับ หน้าจอ เรือนไมล์นะครับ หรือว่าระบบของ Cruise Control นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็น การควบคุมในส่วนของหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบ สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นกราฟิกสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีการแจ้งในส่วนของเกจน้ำมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของสาร AdBlue นะครับ ว่ามันจะหมดที่เท่าไหร่อะไรยังไงก็จะแจ้งตรงนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอกลางของเรานะครับ ก็เป็นหน้าจอกลางแบบ Sync โฟร์ เอ นะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบของการชาร์จไฟนะครับ ก็จะมีการชาร์จแบบ Wireless Charger ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะครับ มาให้เราชาร์จอุปกรณ์มือถือของเราด้วยนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ สิบ สปีดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการกดโหมด manual ให้ด้วยนะครับ ก็แบบบางคนชอบแบบปรับนะครับ เปลี่ยนเกียร์แบบ change เกียร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะครับ เบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับอ่าในส่วนของการตกแต่งภายในเนี่ยของเจ้า Everest Titanium คันนี้นะครับ ก็ยังมีไฟแบบ Ambient Light มาให้ด้วยนะครับ รอบคอนโซลเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ มาให้ทุกบานเลยนะครับ แล้วก็ปรับออโต้แบบคู่หน้าให้ด้วย มองหลังนะครับ ก็ยังเป็นกระจกแบบตัดแสงให้ด้วยนะ เพื่อที่ว่าบางทีรถคันหลังเนี่ยเขาเปิดไฟสูงมาโดยที่โดยที่ตัวเขาก็ไม่รู้ตัวเนี่ยของเราก็ยังตัดแสงไม่ให้รบกวนสายตาเราอีกด้วยนะครับ เจ้า Everest Titanium คันนี้เนี่ยก็ยังให้ในส่วนของ Sunroof แล้วก็ Moonroof มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีปุ่มกดเปิดปิดอยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับ ด้านบนมาให้นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับให้มาเป็นเบาะหนังทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ แปด ระดับด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ พับนอนดึงขึ้นมานั่งนะครับ แล้วก็ปรับตรงกลางเนี่ยก็สามารถปรับดันหลังเราเพื่อที่เพื่อที่ว่าจะได้แบบผ่อนคลายตอนที่ขับทางไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเปิดประตูนะครับ ก็ยังเป็นระบบ keyless ด้วยนะครับ ก็พอล้วงเข้าไปเนี่ยทางเจ้ารถคันนี้ก็จะเปิดประตูเปิดปลดล็อกให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถกดล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้ารถ Everest Titanium สี่คูณสอง คันนี้นะครับ ซึ่งค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท และถ้าใครชอบการตกแต่งในสไตล์แบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจมิสเตอร์พงฟอร์ดเกษตรได้ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก หก แปด เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงบ้าน โดยที่คุณไม่ต้องก้าวเท้าออกมาจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวนะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ รีวิวจบแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ